เอาละครับผมจะพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดนครราชสีมานะครับมากันที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะครับที่นี่มีศึกฟุตบอลโตโยต้าลีกครับรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนะฮะเมื่อทีมเจ้าบ้านสวาทแคทนครราชสีมา เอฟ ซี นะฮะจับฉลากมาเจอกับทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราครับนี่คือภาพขุนพล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเมื่อเดินทางมาถึงสนามเฉลิมพระเกียรติแปดสิบ พรรษาครับ <laughs> น้องตองกับคุณพ่อและครอบครัวนะฮะไม่ได้เจอกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะครับตั้งแต่ทริปเชียงรายนะฮะก็ลากยาวมาถึงที่โคราชเลยทีเดียว ก็เรียกว่าช่วงนี้ขุนพลเกรียมผยองของเราต้องเดินทางหนักหน่อยละครับไม่ว่าจะไปเชียงรายแล้วก็ย้อนกลับมาที่กรุงเทพแล้วก็เดินทางมาที่โคราชอีกแม่ก็การ rotation นะครับจะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับฟุตบอลรายการแบบนี้ครับ และนี่ครับ พลังขับเคลื่อนของขุนพลกิเลนผยองของเราก็คือกองเชียร์นี่แหละครับหลายต่อหลายคนนะฮะหน้าซ้ำๆครับเคยเจอที่จังหวัดเชียงรายมาแล้วล่ะครับครั้งนี้ก็ยังเดินทางมาที่จังหวัดนครราชสีมาอีกครับแหม่เรียกว่าถ้าใจไม่รักจริงนะฮะและเงินไม่ถึงนี่ทำไม่ได้ครับหลายต่อหลายคนนะฮะบ่นกับผมว่าเจ้านายที่ออฟฟิศจะไล่ออกแล้วล่ะครับ <laughs> เพราะว่าลางานมาดูแต่ฟุตบอล ก็ต้องขอบคุณกองเชียร์ที่น่ารักของเราด้วยนะฮะเพราะว่าการเดินทางแต่ละครั้งมันใช้เงินใช้พลังมากมายเลยล่ะครับถ้าเกิดคุณไม่รักจริงคุณไม่มาไกลถึงขนาดนี้หรอกครับรวมไปถึงกองเชียร์กิเลนผยองของเราที่เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมาอยู่แล้วด้วยนะครับแหมอย่างคนนี้นะฮะนักร้องนำยูบาเลยนะครับโอ้โห ถ้าเกิดว่ากิเลนผยองของเราไปแข่งที่ไหนก็จะได้เห็น พลังของกองเชียร์ตามมานี่ครอบครัวกิเลนมหาชัยก็มาอีกเช่นเคยนะฮะมาดูตัวผู้เล่นของทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราดีกว่าครับมีกวินธรรมสัจจานันท์ ทิติพันธ์พ่วงจันทร์อาทิตย์ดาวสว่างทศพลลาเทศปิยชาติธรรมพันธ์ดาโนเซกาเป็นกัปตันทีมนะครับสารัตอยู่เย็นกสิเดชเวชยาวงศ์นะฮะ ปีกซ้ายขวาใช้จักรพันธ์พรสายเอกภูปทารุ่งโรจน์และก็ธีรศิลป์แดงดาลงยืนล่าตาข่ายครับ เริ่มเกมขึ้นมานะฮะกิเลนผยองได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ สภาพสนามมีน้ำเจิ่งดองนะฮะทำให้ทั้งสองทีมเล่นกันยากพอสมควรอืมเป็นสวาทแคทได้ทักทายก่อนครับ ปิยชาติวางบอลยาวๆให้เอกภูมิมทารุ่งโรจน์นะฮะ มาลุ้นลูกเตะมุมกันครับจักรพันธ์พรใสเปิดเข้ามา ผู้รักษาประตูของทีมสวาทแคททุบออกมาไว้ได้ก่อนนะฮะ แล้วก็ถล่มอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับกิเลนผยองเอกภูมิประธานรุ่งโรจน์ได้ขวิดครับแม่แต่ประสิทธิ์พดุงโชคนะฮะ รับไว้ได้สบายๆ สวาทแคทหลุดอาทิตย์ดาวสว่างมาได้ไหลคืนมานะฮะยิงไม่ได้ครับต้องคืนให้กับเพื่อน แต่ยิงเบา ยิงเบาไปนะครับเป็นจักรีบูรพานะฮะ สภาพสนามมันไม่เอื้อสำหรับทั้งสองทีมว่าเอกภูมิกึ่งยิงกึ่งผ่าน ประสิทธิ์พดุงโชคต้องปัดออกไป วางบอลยาวๆมาให้เอกภูมิประธานรุ่งโรจน์นะฮะ ทุ่มเทเต็มที่ครับ พอฝนตกเงี้ยมันก็ฉลับนะฮะ ทำให้ลูกมันเดินทางเร็วกว่าที่เคยเป็นนี่ฮะ ทางสวาทแคทเองก็ได้จังหวะจากลูกฉลับเช่นกัน มาลุ้นกันครับสวาทแคทได้ยิงหนึ่งๆครับพร้อมพงษ์นะฮะ แต่กวินก็ยัง super save ไว้ได้ โอจิจ้าทีเดียวนะครับสำหรับแผงหน้าของทีมนครราชสีมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นพร้อมพงษ์การสำโรงนะฮะโอ้กวินต้องบ่นเลยละครับว่าปล่อยให้หลุดมาได้ยังไง นะฮะ รับแล้วก็รอสวนกลับนะครับแล้วก็ใช้ความเร็วได้เป็นประโยชน์จริงๆเป็นช่วงเวลาดีๆของทีมสวาทแคทเลยละครับควรจะได้ประตูนำ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราไปแล้วนะฮะ กิเลนก็พยายามจะ บุกเช่นกันครับดาโน่ ได้วอลเล่ฮะแต่หลักยืนไม่ค่อยดี ทำอะไรไม่ได้ครับต้องลองยิงไกลจากจักรพันธ์พรใส ธิติพันธ์พวงจันทร์กึ่ง ยิงกึ่งผ่านะฮะ ประสิทธิ์ต้องพุ่งปัดออกไป โอ้โหเต็มที่จริงๆครับเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์แม่ พื้นสนามไม่ดีแกก็ลุยเต็มที่อย่างที่เห็นนี่แหละครับเอาละเอกภูมิอีกครั้งหนึ่ง หลุดมาแล้วละครับตวัดเข้ามาธีรศิลป์แดงดาโอ้ยออเป็น จักรพันธ์พรใสนะครับชาร์จไม่โดนนะฮะจังหวะนี้ ปิยชาติถามพานไม่มีใครประกบลองยิงไกลดูฮะได้ลุ้นครับ ปิยชาติ ให้เอกภูมิ เอกภูมิไหลขึ้นมาให้ปิยชาติพยายามจะไปเองครับแหมถูกตัดฟาวเอาละครับได้ลุ้นลูกตั้งเตะจักรพันธ์พรใสโยนเข้ามา ลูกมันทุลักทุเลอยู่หน้าประตูอุ้ยเกือบได้ฮะแม่อาทิตย์ดาวสว่างเสียดายเลยทันทีครับ มาลุ้นเตะมุมอีกครั้งหนึ่ง ดาโนเซียก้าขึ้นโมคนเดียวโล่งๆโมงออกหลังไปเลยฮะ เป็นจังหวะของสวาทแคทครับ เนี่ยพลิกหมัดได้นะฮะเป็นฮิวมาเชลนะฮะ โอ้จบครึ่งแรกนะฮะเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์อย่างสุดมัน ช่วงพักครึ่งนะฮะก็มีการแลกของที่ระลึกระหว่างแฟนคลับของทั้งสองสโมสรครับ เริ่มครึ่งหลังนะฮะ ต้องบอกว่าฝนตกหนักก่อนเกมมากๆเลยล่ะครับแต่ด้วยพื้นสนามของทีมสวาทแคทนะฮะต้องยอมรับเลยล่ะครับว่าสนามสวยมากๆฮะ แล้วก็พื้นสนามเยี่ยมครับถึงแม้ฝนตกก็ยังเล่นกันได้อย่างที่เห็นฮะระหว่างเกมก็ยังตกลงมาเรื่อยๆนะครับ มาชมเกมกันต่อครับ นครราชสีมาเอาหลุดไปแล้วล่ะครับตวัดเข้ามาโอ้โหไม่มีผู้เล่นแถวสองเลยล่ะครับ นี่ฮะโอ้ยปล่อยให้พร้อมพงการสำโรงหลุดมาได้อย่างเงี้ยทั้งอาทิตย์ทั้ง สารัตเอาไม่อยู่ยิงไปติดกวินก่อนจะทะลักมาถึงฮิวมาเชลครับโอ้โหแล้วแกก็ยิงไม่เหลือละครับนครราชสีมา เอฟ ซี ขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นี่มาดูภาพช้านะฮะต้องชม พร้อมพงการสำโรงนะฮะที่หลุดมาตั้งสองคนนะครับแล้วก็เป็น ฮิวมาเชลนะฮะที่ซ้ำดาบสองเข้าไป แต่ว่านครราชสีมา เอฟ ซี ดีใจได้เพียงแค่นาทีกว่าๆเท่านั้นนะครับลูกตั้งเตะกาซิเดชปัน เข้าไปชกออกมาไม่ดีครับทะลักไปถึงเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์ <laughs> ยิงจ่อๆเข้าไปครับตามมาตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ อืม เนี่ยกาซิเดช โยนเข้าไปลุ้นกันครับแล้วก็ประสิทธิ์พดุงโชคนะฮะออกมาชกบอลไม่เคลียร์ครับแล้วก็เป็น เอกภูมิโพธารุ่งโรจน์อยู่ตรงนั้นพอดิบพอดีนะฮะโชคดีครับที่ได้ลูกตีเสมอกลับมาเร็วนะฮะทำให้นักเตะไม่เสียสมาธิเท่าไหร่และกองเชียร์ก็ได้เฮครับอุตส่าห์เดินทางมาไกลนะฮะ และหลังจากนั้นก็พยายามลุยเอาต่อกสิเดชพยายามจะเลี้ยงฝ่าสามผู้เล่นของทีมนครราชสีมาได้ลูกตั้งเตะจักรพันธ์พรใสปัน มันไม่ได้หนีมุมนะฮะ ประสิทธิ์พดุงโชคก็เซฟไว้ได้ครับหลังจากนั้นยอกก้าก็แก้เกมนะครับเอาอัดนันบาราคัตลงมาแทนจักรพันธ์พรใสแล้วก็กสิเดชออกครับมาริโอยูรอฟสกี้ลงมาปั้นเกม นะฮะและเกมก็ดีขึ้นทันตาเห็นนะครับมาริโอวางบอลให้ธีรศิลป์แดงดาแต่ลึกเกินไปนิดหนึ่งนะฮะ เกือบถึงแล้วล่ะครับ เอกภูมิโพธารุ่งโรจน์นะฮะ เปิดไป เสาแรกนะฮะทะลักมาถึงมาริโอยูรอฟสกี้ได้บรรจงปั่น แต่ว่า ประสิทธิ์ก็ไม่ได้ยืนหลับครับยังเซฟไว้ได้เอาละครับหลุดมาอีกครั้งหนึ่งธีรศิลป์แดงดาไหลให้ดาโนเซียก้า <laughs> คราวนี้ไม่พลาดครับแม่ บทอยู่สักพักหนึ่งนะฮะก็มาได้ประตูขึ้นนำสำเร็จจนได้นะครับสำหรับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะดาโนเซียก้านะครับลูกนี้อัดนันเปิดมาให้ธีรศิลป์ครับธีรศิลป์จับบอลหนึ่งจังหวะก่อนจะโยกหลบมาแล้วก็แทงให้ดาโนเซียก้าวิ่งเข้ามายิงครับแม่รู้ขารู้ใจกันจริงๆนะฮะสำหรับธีรศิลป์แล้วก็ดาโน่นะฮะธีรศิลป์พยายามกระโดดหลบให้ดาโน่ยิงขึ้นนำสำเร็จแล้วล่ะครับสองประตูต่อหนึ่งสำหรับฟุตบอลโตโยต้าลีกครับสามสิบสองทีมสุดท้าย หลังจากนั้นนะครับ ก็น่าจะได้ประตูเพิ่มอีกหลายต่อหลายจังหวะนะฮะมาริโอยูรอฟสกี้ฮะปั่นด้วยซ้าย แล้วก็เอาดัสกรทองเหลาตัวเก่าๆนะครับลงมาคุมเกม นครราชสีมาโอ้โหยิงฟรีคิกฉลับมาโชคไม่ดีครับลูกนี้ที่ มันออกเสาไปฮะ กิเลนพยองเกือบจะโดนตีเสมอเช่นกันเอกภูมิประธานรุ่งโรจน์นะฮะวางบอลไปให้อัดนันบาราคัตควิดไปชนโคนเสาออกหลังไปโอ้นี่ก็ได้ลุ้นเช่นกันนะฮะจบเกมนะครับทีมสวาทแคทสู้อย่างเต็มที่แล้วล่ะครับก็แพ้ให้กับทีมจ่าฝูง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสองครับ